หลายคนอยากให้พี่มิ้นแนะนำนะคะว่า เอ่อ มีปัญหาติดขัดเฉพาะบุคคลในเรื่องอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือน่าจะหมายถึงการ เอ่อ ชี้นำทีว่าเคยทำกรรมอะไรมานะคะ ในสมัยที่พี่มิ้นดวงตกอะนะคะ พี่มิ้นก็ไปเหมือนกันนะ ไปหาหมอดู ไปหาร่างทรงอะไรเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้เขาก็ตอบมา แต่ว่าพวกเขาเป็นคนดีนะคะ พวกเขาเป็นคนใจดี แต่ว่าเวลาที่ตอบมาเนี่ย ใจเรามันไม่เห็นเองไง มันไม่ได้เห็นเหมือนที่เขาเห็นอะเราก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี <laughs> นะคะ ทั้งๆที่ไปอะอยากจะรู้นะนะคะ แต่ว่าใจลึกๆทำไมก็เพราะว่ามันไม่ได้เห็นเองนะคะ มันไม่ได้เห็นเอง ดังนั้นเนี่ยนะคะ เวลาที่เราไป ไป ไปถาม เอ่อ ท่านที่เราคิดว่า เออ เขาอาจจะรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะ เอ่อ ไม่ทั้งหมด ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้นะคะ เขาอาจจะรู้จริง หรือ หรือรู้คลาดเคลื่อนอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่มันไม่ใช่ประเด็นนะคะ ประเด็นมันคือเราจะต้องทำยังไงให้มันผ่านจากนาที หรือว่าช่วงที่มันวิกฤตไปได้ มันไม่ใช่การรู้กรรมนะคะ การรู้กรรมไม่ได้ช่วยนะคะ ไม่ได้ช่วยให้เราผ่านกรรมนั้นไปได้ เพราะรู้ก็คือรู้เหตุที่มาที่ไป อ่ะ มันบางทีมันก็เดาได้อะนะคะ สมมุติว่าเราเนี่ย อ่ะ เงินทองขัดสนอยู่นะคะ จะทำกรรมอะไร ก็คือไม่ได้ทำทาน ก็คือเคยเบียดเบียนทรัพย์คนอื่นมา เนี่ยมันก็แค่นี้ค่ะ คือตีเป็นข้อๆ ก็คือศีลน่ะนะคะ ก็คือศีล อ่ะ ศีลข้อสอง เกี่ยวกับเรื่องวัตถุ เกี่ยวกับเรื่องเอ่อสิ่งที่รักนะคะ การพรากจาก เอ่อ พรากจากสิ่งที่เป็นที่รักอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ หรือแย่ง แย่งผัวแย่งเมียเขาก็ได้ อะไรแบบเนี้ย เนี่ยนะคะ หรือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ย ก็คือการแย่งของรักเขา รักชีวิตเขา มันก็มีแค่ประมาณนี้ ก็คือข้อศีล ก็คือศีลนั่นแหละ แต่เราแบบอยากจะรู้เรื่องราวอจินไตย อดีตชาติเกิดเป็นอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ย เราคิดเนาะ แล้วจิตมันก็ไม่รู้ด้วยว่าทำไมถึงคิดอย่างนี้ ว่าถ้ารู้อย่างนี้มันจะช่วยปลดล็อกคลี่คลายได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คลี่คลาย สิ่งต่างๆนานาได้นะคะ บางทีมันก็เหมือนกับเราได้ฟังนิทานชาดกอะนะคะ แต่ว่านะคะ สิ่งที่เราได้จากนิทานชาดกมันคือข้อคิดนะคะ มันคือข้อคิด เอ่อ ดังนั้นน่ะ อยากพี่มิ้นแนะนำว่าให้โฟกัสให้ถูกจุดมากกว่า มัน มันอาจจะอึดอัดเนาะ มันอาจจะอึดอัด แต่ว่าพี่มิ้นก็มาทางนี้เหมือนกัน มาทางที่เราก็เคยไป แต่ทีนี้เราก็ ไปแล้วก็ไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ได้คำตอบที่ชัดเจน เพราะคำตอบของเรามันคือการแก้ไขนะคะ และการอะไรที่จะแก้ไขวิบากกรรมได้ กรรมเก่าก็แก้ไม่ได้ อ่ะ เราก็ไปเรียนรู้ตรงนี้มานะคะ ธรรมะก็สอนเรานะ ครูบาอาจารย์ก็สอนธรรมะ ก็คือสอนทำตามความเป็นจริงเนี่ยแหละ อ่ะ แล้วก็ไปอยู่กับตัวเอง ไปทำให้จิตมัน เอ่อ อยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจ อยู่กับพองยุบ อยู่กับอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ย เนี่ยฟังดูแล้วทุกคนก็ไม่อยากมานะ <laughs> เพราะว่ามันดูน่าเบื่อ มันดูมาปฏิบัติธรรมหรืออะไร แต่พี่มิ้นอยากบอกเลยว่า คือถ้ามาปรึกษาพี่มิ้น พี่มิ้นก็ต้องแนะนำกับสิ่งที่ตัวเองเคยไปผ่านมา ก็คือเราทำมาแบบนี้ แล้วเราได้ผลนะคะ ได้ผลก็คือมันมีอะไรค่อยๆดีขึ้น ของพี่มิ้นเป็นค่อยๆดีขึ้นนะคะ แต่หลายๆคนเขาปฏิบัติเขาก็มีปาฏิหาริย์แบบว่าเออพลิกหน้ามือเป็นหลังมือทันทีเลยอยู่แบบเนี้ยเหมือนกัน มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของคน แต่ว่าของพี่มิ้นเนี่ยเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็คือเราก็ไปปฏิบัติธรรมอ่ะ ก็เลิกเอออดีตชาติช่างมัน เราจะทำอะไรจะเคยเกิดเป็นอะไรก็ช่างมัน มันแก้ไขไม่ได้ละนะคะ ผลกรรมของมันอยู่ที่ปัจจุบันนี้นะคะ และปัจจุบันนี้เราจะมีสติรู้เห็นหรือว่าจัดการกับมันอย่างไร ไอ้ตรงเนี้ยตัวสติตัวกำลังของจิตที่เห็นมันชัดเจนอะสำคัญมากนะคะ เอ่อ เวลาที่เราถูกทุกข์มันครอบงำอะ เหมือนมันเป็นแบบยังไงอะ เหมือนมันเป็นโปรแกรมอะไรสักอย่างที่มันมาครอบเราอะ ทำมันทำให้เราอยู่กับทุกข์อะ แล้วเรามองไม่เห็นอะไรเลย คือคนมันจมไง จมไปกับความคิดอะ เราต้องไปทำตัวจิตตัวเนี้ยให้มันตื่นขึ้นมาให้ได้นะคะ ให้มันมีปัญญามากขึ้น หรืออย่างปัญญาแก้ปัญหาคืออย่างหนึ่งนะคะ และปัญญาเห็นทุกข์และแยกตัวเองออกมาจากทุกข์อ่ะ อันเนี้ยคือสำคัญมากนะคะ ต้องไปทำอย่างนี้นะคะ เมื่อทำบุญกุศลด้วยการฝึกจิตนะคะ ไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ พี่มิ้นเชื่อนะว่าส่วนใหญ่ ใช้คำว่าส่วนใหญ่นะคะ การันตีไม่ได้ว่าเป็นทุกคน มันจะมีเหตุการณ์อะไรดีขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยพี่มิ้น แล้วตัวพี่มิ้นเอง พี่มิ้นเจ็บตาด้วย ปกติก็คือเนี่ยทำคลิปแล้วก็จะมีพี่สาวนะคะ แล้วก็มีคุณเมย์นะคะ แล้วก็มีแอดมินนะคะ ในการช่วยตอบ พี่มิ้นไม่ได้ตอบเอ่อข้อความเองต้องขออภัยมากๆ พี่มิ้นตาเจ็บจริงๆนะคะ มันคันและแสบที่หัวตาแล้วเนี่ย ก็เป็นตุ่มที่ขึ้นตาเนี่ย มันเป็นแบบแบบเนี้ยบ่อยมาก มันเป็นภูมิแพ้หรือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละนะคะ นั่นแหละ แต่ว่าเราทั้งคันทั้งเจ็บเนี่ย เราก็เลยไม่ไม่ได้ตอบใครเองหรืออะไรนะคะ เอ่อ มันจะมีกลุ่มเหมือนกันนะคะ กลุ่มตอบคำถาม อันนั้นเป็น Open Chat อย่างเงี้ย ก็สามารถแอดเข้าไปได้นะคะ แอดเข้าไปแต่พี่มิ้นจะอัดเสียงตอบนะคะ เอ่อ นะคะ ก็ ก็ช่วยๆกันนะคะ พี่มิ้นเองก็ต้องขออภัยนะคะ ก็เอ่อ นะคะ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ